โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้จะพามาดูนะครับ ไฟนะครับผมที่ผมใช้ในการถ่ายคลิปต่างๆนะครับผมมุมนี้เลยนะครับทุกคน คือตัวเนี้ยมันเป็นไฟ LED นะครับผมขนาดไม่แน่ใจว่า 6 นิ้วหรือ 8 นิ้วนะครับทุกคนไฟตัวนี้นะครับก็ตัวเนี้ยมันราคาไม่แพงนะครับผมจำไม่ผิดประมาณร้อยเท่าไหร่นั่นแหละแต่ซื้อมานานแล้วล่ะ ก็ลองใช้มานานพอสมควรนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมซื้อมาจาก Shopee นะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ 120 กว่าบาทหรือเปล่าลองไปหากันดูได้นะครับทุกคน ตัวนี้เขาก็จะแถมเป็นเจ้าตัวแผ่นสีนะครับผมตรงนี้เขาจะถอดเปลี่ยนได้ตรงนี้ นี่ก็จะเป็นสีขาวที่ผมนิยมใช้ เพราะว่าเวลาถ่ายคลิปเนี่ย ถ้าเราแสงไฟเนี่ยเพียงพอนะครับ มันจะทำให้ความละเอียดวิดีโอของเรานั้นมันจะชัดยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมก็ตัวนี้นะครับผมมันเป็น USB นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวให้ดูนี่เราก็เสียบกับหัวชาร์จโทรศัพท์ได้เลยนะครับผมหรือใครมีปลั๊กแบบปลั๊กที่แบบมี USB แบบนี้นะครับทุกคนก็ใช้ได้นะครับนี่ก็เดี๋ยวจะมาลองเทสให้ดูนะครับทุกคนว่าความสว่างมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวลองอันนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนมันจะมีปุ่มนะครับผมอันนี้คือเปิดปิดแล้วก็อันนี้คือลดแสงเพิ่มแสงนั่นเองอันนี้ก็คือเปลี่ยนแสงไฟนะครับทุกคนเดี๋ยวลองดูเปิดก่อนฟึบนี่อันนี้ก็จะสังเกตได้ว่ามันจะเป็นสีส้มๆนะสีออกเหลืองๆตาบอดสีหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ถ้าเราจะเปลี่ยนไฟกดตัวนี้ครับผมลูกศรที่มันเป็นแบบวนๆนะครับกดปุ๊บนี่เห็นไหมจากสีเหลืองๆเมื่อกี้มันจะเป็นสีออกขาวไปเลยนะครับอันนี้ก็คือเหมือนกับแสงไฟ LED ปกติสีขาวนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองเลยนะครับทุกคนเหลืองแบบเหลืองจัดเลยนะครับอันนี้ก็จะเหลืองอ่อนนะครับอันนี้สีขาวมันจะมีอยู่3สีนะครับทุกคนมีขาวเหลืองเหลืองอ่อนนะครับมีอยู่3สีประมาณนี้แล้วก็ปุ่มตัวนี้นะครับเพิ่มแสงกับลดแสงนะครับอย่างเช่นไฟเนี่ยมันสว่างเกินไปนะเราอยากจะลดแสงนะอันนี้ผมกดแล้วนะนี่นะผมกดลดแสงปึ๊บอย่างนี้แสงมันก็จะลดลงเรื่อยๆครับทุกคนนี่เห็นไหม อันนี้ก็ปรับใช้งานตามการใช้งานของเราได้เลยนะครับทุกคน ถ้ามันอันนี้เราก็กดเพิ่มแสงอย่างนี้ นี่เพิ่มแสง นี่ประมาณนี้ แสงมันก็จะจ้านะครับทุกคน แล้วก็ การใช้งานตัวนี้มันจะร้อนไหม ผมใช้งานมามันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับทุกคน มันไม่ค่อยมีความร้อนนะครับ ถึงร้อนมันก็มีเหมือนแบบตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับทุกคน ข้างหลังตัวนี้ มันเหมือนเป็นรูระบายความร้อนหรือเปล่าหรืออะไรยังไงก็ไม่แน่ใจ แต่ใช้มาก็โอเคนะครับยังไม่มีปัญหาอะไรใช้มาโอ้นานเติบนะครับทุกคนไฟตัวนี้โอเค ก็ถ้าใครสนใจตัวนี้ครับลองไปหาซื้อกันดูได้นะครับผมก็ผมว่าดีนะ เพราะว่าราคามันไม่แพงนะครับทุกคนสำหรับผู้ที่ต้องการเริ่มต้นใช้ไฟเข้ามาช่วยในการถ่ายคลิปต่างๆเนี่ย ตัวเนี้ยมันเอาไว้ถ่ายคลิปกิน ASMR ก็ได้ หรือว่าถ่ายคลิปพูด หรือว่าถ่ายคลิปอะไรต่างๆนะครับผมได้หมดเลยนั่นเอง โอเค ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับทุกคน